ก็เพราะฉันมีเจ้าของฉันก็คงได้แต่มองเธอ เท่านั้น และจะไม่คิดทำอะไรและจะไม่คิดนอกใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราจากคณะดิจิทัลอาร์ต
ปุ๊บปั๊บพนิษพรวงกตประภา
ณัฐธนชัยกิติสติมา
สุขภาพที่ดีเริ่มต้นง่ายๆจากภายใน ทำจิตใจให้สงบ ทานอาหารที่มีประโยชน์ เพียงเท่านี้ก็จะมีสุขภาพที่ดีได้ไม่ยาก
ศิลปะกับการให้ สุขที่ได้สร้าง สุขที่มีคนชม เหมือนกับการให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เพียงเท่านี้เราก็สุขใจได้แล้วครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่